ตอนนี้คุณอาชิก็มาทดสอบพลังจักรวาลกับอาจารย์ <Yeah. S 1> อ่าอาจารย์จะแปะแปะยังรอ okay. อ่าอาจารย์เตี้ยไปเลยอาจารย์ลง y o u strong จา yeah, yeah. อ่เอาออกเอ <Okay. S 1> อ่า before and after มองเข้าไปทำได้เห็นว่าโยไป for you เดี๋ยวเห็นี่ very simple ยูดยากเพี่มหอเปล่าคะให้เขาเดินก่อนทดสอบอ๋อ test e s t t e อ t test ใส่กระเป๋าเลยรพุดย ดูแอปัสทองแมนทองแมนดูโน้ตจ้ะทองแมนชัวร์จริงเยอะเท่ก็วันโหมดใช่บอกว่าเขาเป็นเพชรได้อาจารย์ใส่เพชรได้เขาเจอเขารู้นะ โอเค thank you professor เกินน้ำก่อนอ่า a r you can taste the water water yeah water ยูได้ยินเดียกว่าน้ำนี่เหรอโอเค done นี่เห็นจะ pH เปลี่ยนอะเปลี่ยน pH 1 n u t e อ่าแปะเร็วอาจารย์ professor เาเราเราแค่ก็เรากอน์ลยไปก่อนเลรก่นเยให้ให้เอากินอ่ะอยู่แคนร์แี้สตรรออนี่ก็เป็นดาราเลยนะเนี่ยอร่อยไ้ถางมัอร่อยายไหมดีเล พีอชเขียนเขี a น y ขียนไเลยเทสเขี d น e ะไวย o ก c าันนี้ไ o กว่าก่นอนนี้เขากินข้าวก่อนโอเคเอาอีกแล้วเอาเทสเร็ว อาจารย์ต้องมาข้างๆนี้สิต่หนูจะได้เห็นอาจารย์อ่าฮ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 ่าน่าฮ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 ่า้่าาฮ่าฮ่า่าฮ เอาน้ำบอกเขาเอาน้ำเนี่ยเทแล้วแบบอ๋อแล้วก็ this bottom is the have the magic power then fill the water drink เขาเข้าใจเข้าใจอันนี้ให้เขาแปะยางบอนเออเพชรใสอ่ะนะ